สูตรเวทคณิตต่อมานะคะ การคูณแบบจัดตำแหน่งนะคะ อันนี้คือจัดตำแหน่งไว้แล้วนะคะ จัดไว้ให้มันตรงที่แบบนี้ ต่อไปคูณนะคะ6คูณ1เป็น6ใส่อย่างนี้ค่ะ6คูณ5 30นะคะ6คูณตรงกลาง6 3 18แบบนี้ ต่อไป2 2คูณ1เป็น2 2คูณ5เป็น10นะคะ ต่อไปอะไรคะ2คูณ3เป็นขอโทษนะคะ10ใส่แบบนี้นะคะ2 3เป็น6แบบนี้นะคะ จัดตำแหน่งเสร็จแล้วให้เอามาบวกกันค่ะ นี่เป็น6เป็น10ใส่จุดหน่อยนะคะ1 2บวก6เป็น8อันนี้เป็น3อันนี้เป็น1ค่ะ ตอบ